ต่อที่นี้ไปขอทันาลายโปรดสดับมหาปฏิปทานนสูตรใ่้เครื่องปฏิบัติให้ยึดไว้เป็นหลักใหญ่ที่ต้องปฏิบัติต่อไปในเรื่องคณวสีที่ประชาเก่าแหงกล่าวตามทําบาลีว่ากุณณจักรังพิกวีพิโกเสยยะทาปิแล้วก็ปัดเสยยะสลีรัง ผมขอว่าเท่านี้ <c oughs> ความก็มีว่าดูก่อนพิสูุน์ทงหลายข้ออื่นยังมีอยู่อีกพิสูเหมือนกับว่าจะเพิ่งเห็นสรีระคือซ่าศพที่เขาทิ้งแล้วในป่าชาตายแล้ววันหนึ่งหรือว่าตายแล้วสองวันหรือว่าตายแล้วสามวันอันขึ้นฟองอึดมีสีเขียวน่าเกลียด เป็นเสรีระที่มีน้ำเหลืยงไหลหน่าเกลียดเธอก็น้อมเข้ามาสู่กายนิว่าถึงแม้ว่าร่างกายพวกเรานี้ก็เป็นอย่างนี้เป็นธรรมดางคงไม่เป็นอย่างอื่นไปได้จะต้องเป็นอย่างนี้ไม่ร่วงพ้นความเป็นอย่างนี้ไปได้ และด้กล่าวต่อไปว่าพิสูจ์ย่อมพิจารณาหิ้งกายในกายเป็นไปในกายบ้างย่อมพิจารณาหิ้งกายเป็นไปภายนอกภายนอกบ้างย่อมพิจารณาหิ้งกายในกายทั้งภายในทั้งภายนอกบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นในกายบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเสื่อมไปในกายบ้าง ย่อมเห็นใจานายธรรมดาคือความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปในกายบ้างก็หรือว่ากายนี้มีอยู่ก็เข,เข้าไปตั้งอยู่เฉพาะหน้าแก่เธอนั้นเพระเพียงแต่สักว่าเป็นที่รู้เพียงแต่สักว่าเป็นที่อาศัยระลึกเธอย่อมไม่ติดอยู่ด้วยย่อมไม่ยึดถืออะไรอะไรในโลกด้วยนี่ท่านว่าอย่างนี้ สาหรับข้อหลังไป็นมิปัาเนายานเป็นอันสรุปรวมวงใจความสั้นๆว่าท่านให้พิจารณาหิวกายนยหักายคนนอกกายที่คือว่าคนตายที่ตายไปแล้วหนึ่งวันบ้างสองวันบ้างสมวันบ้างที่เขาทิ้งไว้ในประชาแล้ขึ้นอืดบ้างแล้วก็ต่อมาท่านก็บอกว่า เป็นร Connie, น่างกายที่หูแรงกายจัดกินบ้างเป็นฝูแรงเป็นร่างกายที่นกตะคุมจิตกินบ้างหมูสนักกัดกินบ้างหมูสนักกินจอกกัดกินบ้างหมูสัตว์ตัวเล็กๆต่างๆกัดกินบ้างนี่ท่างก็ว่าก็นเรื่งพันนาว่าไอ้ร่างกายที่มันตายแล้วเนี่ยมันมีสภาพที่กันที่ในอย่างนี้แล้วก็ว่าต่อไปว่า ที่เขาทิ้งไว้แล้วในปา่าช้าที่เป็นร่างกระดูกยังมีเนื้อและเลือดติดอยู่บ้างยังมีเส้นเอน็นรัดรึงอยู่เอ่ก็น้องเข้ามาสู่ในกายน้ว่า,ท,าทั้งกายนี้เนื่องกายนี้ก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันท่านกล่าวต่อไปอว่าหรือว่าร่างกายที่เขาทิ้งไว้แล้วในปา่าช้าเป็นร่างกระดูก ที่เพื่อนไปวยเลือดแต่ปราศจ,จากเนื้อยังมีเส้นเอ็นรัดริงอยู่เธอก็น้องเข้ามาสู่ในกายนี้ว่าร่างกายก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันหิือว่าท่านว่าต่อไปว่าที่เป็นรากซ่าศพที่เขาทิ้งไว้แล้วในประชาเป็นรากกระดูกที่ปราศจ,จากเนื้อและเลือดแล้วมีเส้นเอ็นรัดเริงอยู่ ก็น,น้อมมาถึงกายเราว่าร่างกายร่างกายเราก็จะเป็นอย่างนั้นที่ในหนึ่งที่งกล่าว,ว่าวเดือป็นซาศพที่เขาทิ้งไว้แล้วในป่าชาคือว่าเป็นท่อนกันดูกและปล่อยหลุดเป็นท่อนๆปราศจากเส้นเอ็นและรึงแล้วกระจายทั่วไปทั้งทิศน้อยแั้งทิศใหญ่นี่เป็นอันว่าท่านให้พิจารณาดูว่า ให้ร่างกายเนี่ยมันไม่มีอะไรเป็นสาระเป็นแกนสารผมขอสรุปสันส้นๆเพราะว่าถ้าจะว่ากันไปจริงๆแล้วก็กรู้สึกว่ามันจะยาวเหยียดเมื่อร่างกายของเราที่เกิดมานี้อันนี้ถ้าพูดกันไ็นศพที่ผมต้องนำพระบาลีมากล่าวให้ท่านฟัง ก็ทั้งนี้ผมปรารถนาอยากจะยกตัวผมในฐานะเป็นพระพุทธเจ้าเสียเพราะว่าประเดี๋ยวท่านนัหลายจะคิดว่านี่เป็นคำสอนของผมผมคือพระพุทธเจ้าเป็นผู้สอนท่าน้าว่าท่านอยากคิดอย่างนี้นะผมไม่มีความรู้สึกอะไรแต่ถ้าว่าบังเอิญผมมีความรู้สึกอย่างท่านคิดแบบนั้นผมก็เลยลงอาเวจี ฉะนั้นขอท่านก็จงอย่าคิดถ้าคิดว่าผมเป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็ท่านขาดพุทธรัตนะถือว่าขาดสรณาคมท่านที่เป็นพระอยู่ก็พ้นจากความเป็นพระที่เป็นเนนอยู่ก็พ้นจากความเป็นเนนเปนุบาสุกุมบาสิกาก็พ้นจากความเป็นอุบาสุุบาศิกา ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเป็นมิจฉาทิฏฐิมีความเห็นผิด <c oughs> เพราะว่าผมไม่ใช่พระพุทธเจา้าถ้าเป็นั่งนึงกว่าผมเป็นพระพุทธเจา้ามันก็แย่แตอนนี้ตัวผมเองก็เหมือนกันคำแนะนำสั่งสอนท่านหลายที่แนะนำนี่ความจริงเป็นคำแนะนำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าไม่ใช่คำแนะนำของผม ผมนำเอาของท่านมาแนะนำท่านอีกทีหนึ่งันั้นขอท่านหลายจงรับทราบว่าตามที่ต้องกลมวานลีมากล่าวให้ท่านฟังแรละกระท่อนกระแท่นเพราะปัจจุบันท่านดน่วนทั้งนี้ก็เพราะว่า <c oughs> เพื่อจะเรื่องคำที่มีความรู้สึกว่าผมสร้างธรรมะขึ้นมาเอง นี่เราก็มาพูดกันถึงเพื่อรรมาานข้อนี้ที่เรียกว่านวสีคือป่าช้าข้า่าซ่าศพมีลักษณะก้าวยางถ้าเยาว่ากันไปมันก็เหมือนกับของที่เราเคยเห็นคือคนตายหนึ่งวันบ้างคนตายสองวันบ้างคนตายสามวันบ้างคนตายขึ้นอืดมีน้ำเหลืองไหลแล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นโชนมาทั้งกาย เมื่อผลที่สุดาการน้ำเหลืองไหลน้ำไหลไปหมดร่างกายก็โทมลงเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกมีกลิ่นแสงปรากฏต,ต่อไปหนังก็หมดและอเส้นเอ็นรัดดึงกระดูกเอาไว้ต่อไปเส้นเอ็นก็หมดเหลือแต่กระดูกเป็นท่อนกระดูกยาวเหยียดเป็นรูปของกายกายเหลือแต่กระดูก <c oughs> และในที่สุด อาการของกระดูกที่รัดรึงกันอยู่ต่อกันอยู่ก็ขายกอไปเป็นชิ้นเป็นทอดเลี่ยราย้ะกะจมหายไปในพื้นปฐพีอาการอย่างนี้องค์สมเด็จพระชินาสีบรมศาสดาสมาสุภะเจ้าทรงแนะนำว่าท่านนั้นหลายจงพิจารณาให้กายในกายคือว่าร่าก,กายของเราเนี่ย ต่อไปมันก็มีสภาพอย่างนี้ในเมื่อสิ้นลมปราณแล้วเมื่อไรเมื่อธาตุสีแตกความสามัคคีกันเมื่อไรร่างกายที่จัดว่าเป็นรร่างมันก็ต้องสลายตัวธาตุสีก็หมายถึงว่าธาตุดินธาตุไฟธาตุลมธาตุน้ำ ธาตุทั้งสีนี่มันต้องสามาัคคีมีการรวมตัวกัน <c oughs> ถ้าหากว่าธาตุทั้งสียังมีกำลังสม่ำเสมอการครบพ้นบริบูรณ์เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ร่างกายของบุคคลนั้นก็เป็นร่างกายที่มีอาการทรงตัวเป็นร่างกายที่ไม่มีโรคร่างกายแข็งแรงปราศจ,จากโกาครคภัยไข้เจ็บปราศจ,จากความอ่อนแอ เรียกว่าเป็นร่างกายที่ไม่ต้องใช้ยารักษาโรคกินแต่อาหารก็พอทีนี้ร่างกายที่จะเป็นโรคคือเพราะว่าธาตุสี่ธาตุาดธาตุหนึ่งมันหย่อนลงไปถ้าธาตุไฟลดตัวลงร่างกายก็ขาดความอบอุ่นเนื้อความอบอุ่นมีบ้างแต่กันน้อยไปความนี้ก็ชักอยู่ความไม่สมบายกายไม่สมบายใจมันก็ปรากฏ เนื่องว่าธาตุน้ําน้อยลงไปธาตุดินธาตุไฟธาตุลมยังคงอยู่อย่างนี้ที่เขาต้องให้ยาทางแข็งหรือว่าให้น้าเกลือกันเพราะธาตุน้ํามันน้อยร่างกายมันก็สุดโซหมดกําลัง <c oughs> เป็นอันว่าถา้ถาธาตุทั้งสี่ยังคุมกันอยู่เพียงใดร,ร่างกายก็ทรงอยู่นี่สำหรับคนตายธาตุอะไรบันหายไปบ้าง อันดับแรกที่สุดท่าุลมหายไปเมื่อทาานลมหายไปแล้วมันก็เหลือแต่ทาาุไฟกับทาทาุน้ำท่าุดินลมเป็นเครื่องปลนเปลือให้ไฟติดถ้าหากว่าเราจะไปะจุดไฟในที่อับที่ไม่มีลมผ่านไม่มีอากาศไฟก็จะไม่ติด เมื่อได้เข้าไปในถ้ำลึกๆแล้วือไวไฟฉายเข้าไปซึ่งมันมีกระแสะไฟเกิดจากพลังงานของถานไฟฉายเราก็ฉายไม่ติดเช่นกันนี่ร่างกายนี่เหมือนกันท่านธาตุลมมันไม่มีแล้วธาตุไฟมันก็ลุกอยู่ไม่ได้วันนี้สุดธาตุไฟมันก็สลายตัวจะเห็นว่าคนตายเมื่อสิ้นลมปราณแล้วร่างกายเย็นชืด ธาตุไฟมลนก็หมดเมื่อธาตุไฟมันหมดไปธาตุลมหมดไปหรือต่ธาตุน้ํากับธาตุดินขณะที่ธาตุลมยังอยู่ธาตุลมประคับประคองให้ไฟลุกมีความอบอุ่นทำดินให้รับความความแห้งความแกร่งพอสุคคนพอที่จะต่อสู้กับธาตุน้ําได้ตอนนี้เมื่อธาตุลมหมดไปธาตุไฟดับ ดินก็ไม่สามารถจะทุสูนน้ำได้น้ำก็ละลายธาตุาดินธาตุน้ำที่มีอยู่ในร่างกายละลายธาตุดินก็ได้กันเนื้อผลที่สุดธาตุดินถูกละลายมาก็กลายเป็นของเละหมดความแข็งน้ำก็ผูโตมาเมี่การเน่าเนื้อหนังมันก็เละไปหมดเนื้อธาตุดินเละสูนน้ำไม่ได้ เมื่อธาตุดินธาตุน้ำละลายดิยนยนเลืออกมากลิ่นเหม็นก็ปรากฏน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองที่ขังอยู่ในร่างกายก็ขยายตัวไม่มีใครควบคุมเพราะดินไม่แข็งดินอ่อนเสร็จแล้วคุมน้ำไม่ได้น้ำก็ไหลออกมันไม่ไหลออกจากธันทวาลอย่างเดียวมันซึมออกทุกจุดของร่างกายแล้วก็เป็นน้ำาสกปรก <c oughs> ในน้ำสุนนี้มีมาจากไหนเราก็ต้องดูกันว่าน้ำนี่มันมาจากไหนได้ความสุขรกต่างๆนี่มันมาจากไหนมันมาหลังจากเราตายไปแล้วหรือมันอยู่ในร่างกายตั้งแต่สมัยที่เรามีชีวิตอยู่แล้วก่อนตายเมื่อพิจารณาไปแล้วก็จะทราบชัดว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี่มันมีอยู่แล้วในสมัยที่เราทรงชีวิตอยู่ เราเดินไปเดินมานั่งอยู่ทำงานอยู่บริหารอยู่มีความปรารถนาอยู่ในสิ่งทุกอย่างสิ่งสุขปรกทั้งหลายเหล่านี้มันมีอยู่ในกายเราครบถ้วนบางอย่างที่มันหลั่งไหลออกมาที่วจาระปัสสาวะเราก็มีอาการรังเกียจ <c oughs> เลือดเป็นที่ปรารถนาของคนว่าเลือดดีแล้วร่างกายงามมีความแข็งแรง แต่เมื่อเลือดเราถูกมีดบาดเล่นน้ำต่ำเลือดไหลามานิดหนึ่งเราก็รังเกียจว่าเลือดสปกปรกนี่เป็นอันว่าที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าเมื่อดูซากศพแล้วก็จงมาดูว่าร่างกายของเรานี้มันก็มีสภาพอย่างนั้น พิจรารณาเห็นเป็นของปฏิกรลยาญญาว่าร่างกายสุขภรคหรือว่าสุภสัญญาคือจําได้ไว้เสมอว่าร่างกายแล้วเนี่ยสุขภรเหมือนก็ทราสศกแบบนี้มันน่ารักตรงไหนละดูกายภายนอกก็คือกายของบุคคลอื่นเมื่อกายของบุคคลอื่นก็มีอากรสุขภรเหมือนกัน เพราะนั้นว่าถ้าเราจะปรารถนาร่างกายของบุคคลอื่นเข้ามาประคับประคองโดยที่ว่าเราต้องการประคับประคองซากศพที่เต็ม,มไปด้วยความสงบลบในเมื่อการมันเป็นอย่างนี้แล้วก็ท่านคิดว่ามันเป็นของดีและของชัว่ว เราก็มองเห็นกันชัดๆว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่ใช่ของดีมันเป็นของเลวมันสุกบรกทุกอย่างนี่พระพุทธเจ้าให้พิจารณาต่อไปว่าร่างกายของเราก็ดีร่างกายของบุคคลอื่นก็ดีเต็มไปด้วยความสกปรกไม่สะอาดวิสภาาเป็นซาสุกอย่างนี้ ที่มันเป็นอย่างนี้ได้เพราะอะไรก็เพราะว่าอาศัยที่ร่างกายของเรานี่มันไม่เทียงม,มันมีการเคลื่อนตัวอย่าเป็นโยเป็นปกติคือมันมีความเกิดขึ้นแล้วก็มีความเสื่อมไปในที่สุดรามในตอนท้ายตอนนี้เป็นวิปัสนาญาณตอนต้นนี่เมื่อร่างกายสุกบรกร่างกายเหมือนก็ศาสศ จากศพเนา่าชั้นใดร่างกายของเราก็เน่าเหมือนกันร่างกายของบุคคลอื่นก็เน่าเหมือนกันก็ต่างคนต่างเนา่าแล้วเราก็จะไปรักคนเนา่าเราจะไปประครับประคองคนเนา่าหรือว่าเนา่าต่อเนา่ามันจะรักกันมันจะประครับประคองกันก็ช่างมันอย่งัง้นเลยแต่ว่าจิตใจของท่านไม่ได้คิดนี่ว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นมันเนา่า ที่เราปรารถนาเราเข้าใจว่ามันดีมันสะอาดมันสวยสดงงามมันสรงดีเราคิดอย่างนี้ท่างหากเราไม่ได้คิดว่ามันเน่าถ้าเราคิดว่ามันเน่าเสร็จแล้วมันก็ไม่มีความรู้สึกอะไรอาการที่น่ารังเกียจมันก็ไม่มีมันอาการที่น่ารังเกียจมันก็จะมีขึ้นเราก็ไม่อยากจะระคับประครามแต่นี่เราไม่ได้เนก เราไม่ได้คิดคิดแต่ว,ว่ามันดีอยู่ตลอดเวลาท่าน,นี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนําความจริงพระพุทธเจ้าไม่ได้เอาอะไรมาสอนเลยเอาของจริงที่มันมีอยู่ที่อารมณ์เรามันชอบฝืนความเป็นจริงมาสอนท่านพ,พูดกันแบบภาษาชาวบ,บ้านก็บอกว่านี่อย่างโง่ทึมทึกนักเลย ไอ้แบบโง่งเง่าเต,าต่าตุนอย่างนี้มันเป็นปัจจัยของความทุกข์จงมีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าร่างกายนี่มันสกปรกไอ้ซากศพที่เราเห็นก็คือร่างกายสภาพแบบเดียวกับเราและเราก็มีสภาพเป็นซากศพแบบนั้นร่างกายของบุคคลอื่นก็มีสภาพเป็นซากศพแบบนั้นทำไมจะต้องไปประคับประคองไปหลงไหลฝ่ายฟ,ฟัน และก็จงจําไว้ว่าร่างกายของเราพอดีร่างกายของคนอื่นพ็ดีมีสภาพเหมือนกันคือเมื่อมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วก็มีการเสื่อมการสลายตัวไปในที่สุดเห็นคนอื่นเขาตายก็จงคิดว่าสักวันหนึ่งข้างหน้าเราจะต้องตายมันมีความเกิดขึ้นแล้วก็มีความเสื่อมไปอันนี้ต้นท้ายนี่เป็นน,าานิบสนาญาณ ในเมื่อมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปท้าว่ายังไงย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นภายในกายบ้างย่อมพิจารณาเห็นเป็นธรรมดาคือความเสื่อมไปในกายบ้างย่อมพิจารณาธรรมดาคือความเกิดขึ้นและก็ความเสื่อมไปในกายบ้างนี่เป็นอันว่า ให้พิจารณาว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นธรรมดามันไม่ใช่ของผิดธรรมดาความเกิดขึ้นก็ดีความเสื่อมไปทั้งกายทั้งกายภายในกายเหมือนกายเราก็ดีความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปในกายภายนอกคือกายของคลอื่นคนดี และความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปทั้งกายทั้งกายภายในและกายภายนอกก็ดีนี่มันเป็นของธรรมดาในเมื่อเรามีความรู้สึกว่ามันเป็นธรรมดาแล้วจะมีอะไรมาเป็นทุกข์นี่เราก็น้อมเข้ามาหาอริยสัจนี่พระพุทธเจ้าท่านเทศอริยสัจแต่เราฟังอย่างนี้บางทีไม่รู้เลยว่าไปอริยสัจ ฟังกันถุยไปก็ได้เพราะว่าบางท่านที่มีความฉลาดพอที่เรียกว่ามีบารมีดีคือมีบารมีสิบครบทนมีเจรณะสิห้าครบทนมีทิบาสีครบทนถ้าว่าเั้งสามรายการนี้ครบทนผมว่าผมไม่ต้องมานั่งสอนอีกแล้ว ไม่มีอริยสอนพวกท่านเป็นาพระอริยเจ้าไปหมดแล้วแต่ว่าที่ยังมีการท่านลงอยู่เห็นลนนเสียนิดนี่เสียน่อยกินั่นนิตินี่น่อยไอ้นนไม่ดีนี่เสียนี่ความเลวมันยังมีอยู่มากในจิตเพราะจิตนี่ไม่ได้ยอมรับนับถือกฎของธรรมดาเลย ยังมีความทันนงอารมณ์จิตยังพ่อคุณวัตุอกิเลสพูดภาษาไทยไทยก็เรียกว่าความเลวยังเลยหัวอยู่นี่ไม่ได้ได่าใครนะพูดให้ฟังลดอารมณ์อย่างนั้นเสียว่าอะไรบ้างในโลกเนี่ยที่มันจะต้องทรงอยู่เป็นปกติธรรมดาของมันยอมรับหรือนับถืออย่างนั้นจะทำจิตให้มันดิ้นรนเกนินไป พิจเจณนาทุกสิ่งทุกอย่างว่ามันเป็นของธรรมดานี่เราฟังกันมันหลายครั้งหลายเที่ยวแต่ก็ยังขาดสติสมปจัญญะยังขาดปัญญาเอาเวจีเป็นที่ไปเถิดเพราะว่าเขาไม่ฟังกันอย่างนี้เขาไปสวรรค์ได้ถ้าฟังอย่างนี้ยังไม่เข้าใจยังไม่รู้เรื่องยังติโนยังตินี่ยัง ถ้ายังติอยู่มากเพียงใดเรายังเลวมากเพียงนั้นแล้วก็ยังไม่รู้จักการไม่รู้จักสมัยไม่รู้จักการะเพียงใดเราก็ยังเลวมากพราะนั้นความเลวเป็นปัใจจัยให้ลงสู่อรายภูยิอริยสัจนี่ฟังกันทุกวันนะรู้หรือเปล่าว่าฟังอริยสัจไม่รู้นี่สำหรับมหาธิปฐานสูสรที่วัดนี้สอนมาสามรอบ แล้กกวก็ไปกินกะสอนกันมาไม่รู้เท่าไหร่ยานิพพานกึกั้งหลายรอบธรรมฐาน40ก็สอนกันมาสองสามรอบนางปตาจาราเข้าฟังกี่รอบฟังอะไรบ้างแล้วทำไมท่านจึงได้เป็นพระอรหันต์แล้วก็เป็นเพ้เลิศในด้านพระวิน,นัยแล้วเราฟังกันเท่าไหร่ทำไมจึงไม่ได้ รู้จักประมาณใจรู้จักประมาณตัวรู้จักการยับยัง้งรู้จักมีสติสัมปชัญญะจำคำสั่งและคำสอนขององค์ส,สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้คำว่าธรรมดาให้รู้จักธรรมดาไว้ให้เป็นปกติคนที่มีความวุ่นวายติโนตินีคนประเภทนี้ก็คือเป็นคนที่ไม่รู้จักธรรมดา ทำวตินี่ผมไม่ได้หมายถึงใครนะทุกคนนะยังมีอะไรที่จะต้องติอยู่ไหมว่านั่งก็ไม่ดีนี่ก็ไม่ชอบใจของเรายังมีอยู่ไหมถ้ายังมีอยู่ก็เพิงทราบว่ากิเลสมันเลยหัวยอมรับนัภเพกของธรรมดาเสียนอกจากจริยาที่จะผิดเพื่อธรรมวินยัย ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันเป็นธรรมดาแบบนี้ถ้าจิตเรายอมรับนับถือกฎของธรรมดาอะไรมันมีมาก็ถือว่านั่นมันเป็นเรื่องของมันอย่างนั้นไม่ต้องไปติสิ่งใดที่แก้ไขไม่ได้จาไปแก้มันอย่าไปแก้ในสิ่งนั้นอย่าไปแก้ที่วัตถุย่าไปแก้ที่บุคคลมาแก้ที่ใจเราว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นธรรมดาทำไมเราจรงจะต้องเดือดร้อน ทำไมเราจริงจะต้องดินน้นรนอารมณ์ของธรรมดาน,นี่เป็นอารมณ์ของโคตรภูยานเพื่ออารมณ์จิตที่จะก้าวเข้าไปสู่ความเป็นประโสดาบันเรื่องพระโสดาสิกทาคานาคารหันฟังกันมาเยอะแต่เปล่าอย่างอย่างที่ทินที่ทยังหนาอยู่มากๆจะมี บางท่านก็บางไปมากแล้วบางถ้าบางทีบางลายก็ยิ่งฟังยิ่งหนาก็มีเมื่อไปที่หน้าสิ้นใดองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเล็บเหนื่อยมามากปราถนาใจาคนมีความสุขรู้ขั้กฎธรรมดาแต่คนที่เห็นธรรมดากับหายากนี่จงจําให้ดีนะฟังไว้แล้วแล้วก็จงจําไว้ด้วยจประพฤติปฏิบัติยับย่างช่างใจ จะเป็นคนช่างติช่างต่อช่างชาติยติก็ติตัวเราตามที่พระพุทธเจ้าว่าอัตนาโยธยต,ตานังยงเตือนตนในตนเองกล่าวโทษจดความโชวของตนเองไม่เป็นปกติท่นกล่าวต่อไปว,ว่าก็หรือว่ากายนี้มีอยู่กายเข้าไปตั้งอยู่เฉพาพ่อหน้าเหคือนั้นก็เพียงแต่สักแต่ว่าเป็นที่รู้ คือเพียงสัตว์ปว่าัปิที่รู้ธรรมดาของมันเป็นอย่างไรเก็แช่งอะไรก็ออยากจะแก่ก็แก่อยากจะป่วยก็เชิญป่วยอยากจะตายก็เชิญตายมันอยากจะเน่าก็เชิญเน่าร่างกายของใครที่เราปรารถนาก็ต้องไม่มีเพราะธรรมดามันเร็วถ้าว่าตอบอีกว่าก็เพียงแต่สัตว์ปว่าเป็นที่อาศัยและเป็นที่ระลึกย่อมไม่ติดอยู่ในกายด้วย คือไม่ยึดถือว่าร่างกายเป็นเราเป็นพวกเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราท่นสากายยะทิฏฐิเห็นไหมท่านสอนแบบนี้นะจำให้ดีจำแล้วก็พึพ่งพฤติปฏิบัติแล้วก็ทำตัวให้ได้ด้วยอย่าสักต่ว่าฟังแล้วอย่าสักต่ว่าได้ยินอย่าสักต่วาจำใช้ปัญญาคิดด้วยรับตรให้ได้ด้วย หิงกล่าวต่อไปว่าแล้วก็ย่อมไม่ยึดถืออะไรอในโลกด้วยมาดูก่อนพิสุทงหลายพิสุย่อมพิจรารณาหิ้งกายในกายเนืองๆอยู่อย่างนี้เท่านี้พอถ้าพิจรารณาหิ้งกายในกายเนืองๆอยู่อย่างนี้ก็ชื่อว่าจิตของท่านหมดจากอาสวะกิเลสเป็นสมุทเทตรหาร นั่นก็คือความเป็นพระอรหันต์ทานสำหรับการแนะนำกันในวันนี้มองดูกรมเวลากำหนดสล้วขอบันดาท่านหลายจงทรงกำลังใจของท่านให้ทรงอยู่ในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งด้านสมถะและวิปัสสนาในด้านของมหาปฏิปทานละสูตรโดยเฉพาะอย่างยิงย่งในนวสีจึงควรจะถึงการเวลาสมควรของท่านสวด